เจลลี่รีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาลองอายแชโดว์แบบ stick แบบนี้กันค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของเมลินดานะคะ ชื่อว่า Super Proof Matte Shadow ค่ะ เขาเป็นอายแชโดว์แบบแท่งแบบนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 สีนะคะ เนื้อของน้องเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะ เดี๋ยวจะ swatch ให้ทุกคนดูค่ะ คือสีแต่ละสีเนี่ยมีความน่ารักมากเลยนะคะ อย่างเบอร์1จริงๆเนี่ย เจลว่าเอามาเป็นสีเหมือนสี base รองพื้นตาอย่างเงี้ยสวยมาก ส่วนเบอร์ 3 4 5เนี่ยก็จะมีความแบบพีชพีชชมพูนิดนึงคือน่ารักกรุบกริบงั้นเดี๋ยวขอลองเบอร์1ให้ดูกันนะคะ เบอร์1นะคะ ชื่อว่าสี Vanilla Latte ค่ะ เบอร์1จะเป็นสีขาวแบบนี้ เจอว่าเหมาะมากถ้าเอามาทำเป็นเหมือนแบบ base อายแชโดว์นี่ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะ เนื้อ setting ไวดีเหมือนกันนะคะ เห็นไหม มันเหมือนไม่ได้ใช้อะไรเลย แต่มันคือการแบบรองพื้นสีตาแบบนี้อ่ะลงอีกข้าง เห็นไหมอ่ะ เป็นสีที่ดูในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ หลังจากลงไปมันก็จะมีความเป็นสีนิดนึง แต่ก็ไม่เห็นชัดเลย เดี๋ยวลงเบอร์ 5 ต่อนะคะ ชื่อว่าสี Pecan Tart นะคะ สัมผัสเนื้อน้องก็เป็นเหมือน tint อะจริงๆเจลว่าเอามาทาตรงแก้มก็ได้นะอุ้ยสีเบอร์ 5น่ารัก นี่เฮ้ยอันนี้เนื้อดีมาก แล้วก็ใช้ไปสักพักแล้วก็จะ matte matte ไปเลยอะ เอ้ยเนื้อดีเนื้อดี เกลี่ยง่ายด้วยไม่เป็นคราบนะ ทุกคนเห็นปะนี่ดูความแตกต่างเลยอันนี้ลงแล้วเบอร์5อันนี้ยังไม่ได้ลงนะคะ เป็นสีเนื้อ matte ที่สวยเลยอะถ้าอยากแต่งหน้าโทนแบบ matte matte หน่อย แล้วก็ไม่ได้ดูวิงวิงอย่างเงี้ยเจว่าอันนี้โอเคเลยอะลงสองข้างให้เท่ากัน เฮ้ยชอบ คือชอบความ setting ของเนื้อเขาอะค่ะ ไม่ได้แห้งเร็วจนเกินไป แต่ก็ยังมีความแบบพอให้เราได้มีเวลาเกลี่ยนิดนึงนะ แล้วคือสีน่ารักน่ารักอะก็คือใครอยากเติมสีแบบ shimmer อย่างเงี้ยเจว่าก็ add on เพิ่มเข้าไปได้นะคะ นี่ดูนิ้วเจขอลองเอามาลงแก้มนะคะ ด้วยเบอร์ 3 นะคะ Peach Pudding ชื่อสีน่ารักมาก สีเบอร์ 3 จะมีความเป็นแบบชมพูนมเห็นปะ อุ้ยน่ารักอะลงเยอะไปไหมเนี่ย สีน่ารักทุกอันเลยอะสีคือตะมุตะมิมากจริง อันนี้คือเกินคาดบ้างนะ คือตอนแรกคิดว่าคงไม่มีอะไรแต่พอมาลองคือแบบชอบงั้นก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ